สวัสดีครับ ผมเบิ้ลนะครับ จากร้านเบิ้ลมอไซค์ 2015 วันนี้ขอพาเพื่อนๆมาชมนะครับ Kawasaki Z900 SE นะครับ เชิญชมรถรอบคันกันได้เลย คันนี้รถจดทะเบียนปี 2019 นะครับ รุ่นปีผลิต 2019 ตรงรุ่นเลยนะครับ รถบ้านเจ้าของเดียวนะครับ สภาพหล่อๆเลยนะครับ มีของแต่งหลายรายการตามในคลิปนะครับ ใครหารุ่นนี้สีนี้อยู่คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เปิดไปในราคาดีๆเลยนะครับ เพียง 215,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟังไม่ผิดนะครับ Z900 SE นะครับ ปี 19 ราคาเพียง 215,000 บาทเท่านั้นนะครับ คันนี้โปรเร้าใจเลยนะครับ วันรับรถจ่าย 0 บาทนะครับ หรือว่าฟรีดาวน์นะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยครับ ไม่ต้องจ่ายแม้แต่บาทเดียวเลยนะครับทำสัญญาผ่านรับรถได้เลยนะครับ สามารถซื้อคนเดียวได้เลย ไม่ต้องใช้คนค้ำนะครับ รายละเอียดการผ่อนเดี๋ยวผมลงให้ในเพจร้านนะครับ ชื่อเพจเบิ้ลมอไซค์2015 นะครับ ช่องทางการติดต่อก็มุมขวาบนคลิปหรือใต้คลิปตรงคำอธิบายนะครับ ทางร้านมีบริการส่งทั่วประเทศนะครับ หรือสนใจจะเข้ามาชมรถก็มาได้นะครับ ร้านอยู่เลยซอยสุขสวัสดิ์ 62/2 มา 200 เมตรนะครับ อยู่ซ้ายมือติดถนนสุขสวัสดิ์เลยนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สอบถามได้นะครับ 0891666761 ผมเบิ้ลนะครับ ใครหารถสภาพหล่อๆ ราคาดีๆ คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับ เลขไมล์ก็ใช้ไม่เยอะนะครับ 19,900 โลนะครับ ฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ร้านอยู่ริมถนนต้องขออภัยเสียงรถวิ่งอาจจะดังไปหน่อย เหมือนเดิมครับทางร้านเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ระบบไฟสมบูรณ์ทุกจุด เครื่องยนต์สมบูรณ์ สภาพพร้อมใช้งาน เครื่องดีสีเดิมนะครับ รถไม่มีล้มนะครับ ครับ ใครสนใจเจ้า Z900 SE สภาพหล่อๆคันนี้ ก็สามารถมาชมรถตัวจริงที่ร้านได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ